สวัสดีครับ มาพบกับพวกผม DriveMo Channel อีกแล้วนะครับวันนี้เรามาเปิดกล่อง
ได้หมด channel ครับผม
D-CP 0 3 ซึ่งของเพิ่งมาถึงเลย
ศูนย์สามเพิ่งของมาถึง แล้วก็จัดเลยครับสี่กล่องครับเราจะไปดูว่าวันนี้เราจะได้ DR หรือเปล่าอันนี้เรามีอีกคนนึงมามาด้วยครับผม
ครับสวัสดีครับ
โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันเลยก่อนดีกว่า คัตเตอร์ก็ไม่มี
ไฟเตอร์ไหม เออไม่เป็นไรครับพลังนิ้วพลังช้าง
ไฟเตอร์ชื่ออะไรครับ
ไปไฟเตอร์แม็กครับ
นี่ไฟเตอร์แม็กไฟเตอร์แม็ก
พวกคุณพวกคุณหัวเราะเยาะชื่อไฟเตอร์ผมนะครับ
ต่อแล้ว
เริ่มจากกล่องแรกก่อนแล้วกัน
เอ้า อย่าเพิ่งแกะไม่ออก
เอา มีคนแกะไม่ออกครับ
เดี๋ยว
เอานี่มันโยนงานนี่หว่า โอ้ นี่มันเป็นอะไรวะ
ตัวเรื่องของสายไอ้ไอ้เจ็ดแดมอะ
เป็นลายลายๆมีกาวิเดีย มีไซส์น้องเต่าศูนย์กับหนึ่งอ่ากาวิเดียศูนย์กับหนึ่ง
ไปไล่ๆ
ก็ อันนี้สีเขียวกี่ศูนย์กับหนึ่ง
ไปไล่ๆ
แล้วก็มีอุกกาบาตอีกสี่ใบ
อ๋อถ้าอยากได้อุกกาบาตครบก็ต้องสี่กล่องสิบหกพอดี
ใช่ สิบหกพอดี
อันนี้ก็จะมีทุกกล่อง มีให้ทุกกล่องนะ โอเค เรามาสุ่มดูอ่าไปสับกันให้คุณแม็กเปิดเลย คุณแกะดีๆนะ
ประเดิมครับซองอังเปาฉีกดีๆฮะ
ฉีกดีๆ ทำอย่างนี้นะให้มันให้การ์ดมันตกกันเปิดกันเลยก็เลยใบแรกสีน้ำเงินสีน้ำเงินไว้ไหนดิไว้นี่นะ
วันนี้ละได้อืม
ไปแรก มาถึงผมก็สี
สีแดง
สีแดงเลยคุณ
อ่าแดง
อ๋อเหลืองเอาไว้นี่น้ำเงิน
เขียว
อ่า อันนี้สีเทานะครับ
เขียวไอ้นี่
ไม่ได้
น้องเห็นอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหม
เออ
อ่า สีเขียวครับ
อ่า อันนี้สีเทากาบิเดีย
ผมไม่ออก
มา
สีน้ำเงิน
เลยนะ
แล้วเวอร์ดิอันเต
สีน้ำเงินมาแล้วครับ
้
สีแดงไว้นู่นนะ
สีแดง
เกรดสามลายลาย
ของ
แดงอยู่นี่
ลักษณ์เลยตัวนี้
คุณนะ
นี่ไงแดง
มาแล้ว โอเคครับ
โอ้คีย์ครับคีย์เทคนะมันเป็นคีย์ใหม่นะแล้วก็สี
คือ
อ่าสีน้ำเงินเจ็ดสอง
แดงตัวใหม่ โอ้ ของผมไม่ออกอีกแล้วว่ะ
อู้ออเดอร์ซอก้า
น้ำเงินน้ำเงิน
สีเขียว
เดียโบลอสอีกตัวนะครับ ที่มาเป็นของเสริม
สีแดง อ่า
ออเดอร์สีเหลืองครับแล้วก็เกรดสามนะครับ
อันนี้สีเหลือง เหลืองอยู่ไหนวะ
ยังไม่ออกเลยว่ะ
ยังไม่ออกเลย
SP ยังไม่ออกเลย
ยังไม่ออกเลย
คีย์เทคของสีเหลืองแล้วก็สีเทา
ออเดอร์สี
เออของยูจิน
เหลือง
ของผมไม่ออกแล้วว่ะ
สีเทาสายออฟฟิศ อันนี้สีเหลืองสายอะไรไม่รู้ เอ้ย full art ใบแรกมาแล้ว
โอ้ยของอะไรสายอะไร
ของสีเขียว อ่า
ไอ้ตัว
สีเทา
สายใหม่เลยใช่ไหม
ใช่ น่าจะใช่
สีเทาครับ
สีเขียวอยู่ไหนวะ หาเขียวไม่เจอไหนอยู่นี่
นี่นี่ อันนี้
ฟอยล์ใบแรก
อีกใบหนึ่งครับ สีเทา
เอ้ยไม่ใช่ฟอยล์ full art ใบแรก
ไม่ออกอะ คุณกับผมนี่เกินแล้วคุณไหมคีย์เทคของเขาเขียวเอ้ยผมได้ว่ะ
ยัง ยัง ยังไม่
เฮ้ย
ได้ full art สีเทาเป็นของสาย
กาบิเดีย
โอ้
โอ้โหเหลือผมวะเนี่ยกบาท
อุกกาบาต
อ่า เปิดมาใบแรกคีย์แดงก่อนเลยกาบิเดีย
อ่าไป
อันนี้ของสีเหลือง
สีเขียวครับ อื้อหือคีเทค
ใบสุดท้ายจะเป็น
ในเขียว
ใบสุดท้ายจะเป็น
เฮ้ยว่ะ
SP
มี SP ไหมคุณ
ไม่มีเลย
ไปตามแม็กบอร์ดว่ะ
ธรรมดาหมดเลยสีเทา
สีน้ำเงิน อันนี้ของยูจินนะเอ้ยผมผมออกอีกแล้วว่ะ SP
โอ
ตัวเริ่มของสี
ได้พี่แต่เริ่ม
้
เขียว
ครับ
โอ้ สีเขียวมาสองแล้ว
เอ้ย
สีเหลือง
ผมต้องทำแต้ม
น้ำเงิน ทำยอดทำยอดทำยอด
ออกมาสามแล้ว
สีเหลือง
โอ้ยสีเขียว
คุณต้องทำยอดได้ถึงแล้วนะ
น้ำเงิน
ก็น้ำเงินครับน้ำเงิน
โอ้ทำไมแต่ละซองมันอยู่ข้างบนหมดเลยวะ
เออใช่ป่ะเออ มันอยู่ข้างบนหมดเลยต้องเปิดข้างล่างก็ได้นะ
แล้วก็สีเหลืองครับ โอ้โห
โอ้
บอดจนถึงวินาทีสุดท้าย
อันนี้ออเดอร์คุณไหมเนี่ย
ใช่ ออเดอร์ ออเดอร์โลกใบใหม่
สีเหลืองเฮ้ย SP สีน้ำเงิน
โอ้
โอ้โห
กูเปิดคนเดียวก็จะครบแล้วเนี่ย
มากับดวงมาไปเตอร์ไอเอสมากับดวง
เหลืออีกใบหนึ่งมั้ง
ผมเปิดมากี่แพ็คเลยเจออะไรบ้างเนี่ย
แต่ใบเดียวมั้งน่าจะใช่
คี ทอง ไอ้คีเหลือง
ออเดอร์สีน้ำเงินนะครับ
สีเขียว
สีแดงนี่
สีเขียว อ้าว มาแล้ว สีน้ำเงินลายลายลายหลัก
โอ้ เจ็ดแดมด้วยอันนี้โล่กับ
เจ็ดแดม ชื่ออะไรวะมาอ่านชื่อ
ก็
ออเดอร์แดง
หน่อยสิ
สีเขียว
ครีดอน
เฮ้ย
โอ้ มันเอ็นพีเขียวอีกแล้ว
หมา มันออกสีเขียวเก่งจังวะ
สุดท้ายแล้ว
หมดแล้ว อ่ะนะ
อันนี้ซองสุดท้ายอยู่นี่ สีเทา เขียว
แล้วก็
ผมสับอ่ะคุณแม็ก
เหลืองโอ้ไม่แฮะ
ไปเตอร์แม็กสับแบบ
สับสุดท้าย
เป็นเขียวเหมือนกัน
หมดแล้ว เพราะว่ามันแต่ถ้ามีห้าใบ SP
หมดแล้ว กล่องแรก เนี่ย
อ่าหยิบ
กล่องหนึ่งมี
ภาพมา
ได้เลยครับ
ห้าใบ เออเอาเลยเอาเลยเอาเลยแต่จากข้างล่างนะทำไมแม่งมันขึ้นข้างบนนั้นอะออเดอร์เหลือง
นี่
คีเทคว่ะ
สีเทา
เอ้ย
สีแดง
สีเขียวครับ
นี่สีแดง
อ่ะสีแดงของคุณ
ออเดอร์เขียว
โอ้สีเทา
โอ้โห
ออกอะไม่ออกอะ
ไม่เจออะไรครับ เขียวสองใบปกติเลยครับ
ไม่ออก
โคตรสิ้นหวังนะเสียง
ทำไมทำไมสีทำไมสีเขียวมันออกออกด้านเลยจังวะโหไม่มาว่ะของผม
มันจะ
มันอ่านอ่านเปล่า
หมดแล้ว นั่นแหละเลย
สีแดง
ต้อนรับแม็กกี้มาเลย
สี
เฮ้ย
เหลือง
นี่คีเทคครับสี
สีเทา
น้ำเงิน
สีแดงสายยูจินหรือเปล่า
เขียว หมดแล้วครับเขียว
ใช่ใช่
สีเทา โอ้โห
คีเทคเทาครับ
เทาธรรมดาจนถึงวินาทีสุดท้าย
เฮ้ยเอพี
เอ็ดพ
ไอพี่เหรีออุ้ย
โอ้
เออ
เอาเหรออุ้ยผมขอโทษอ้าในสุดผมก็เจอ
คุณดูยังไงนะ เออ
สีเทาใบที่สองโผล่แล้ว
ทำไม เอ้ยเอพี
อ่าสีอะไร
สีอะไรวะ
ไม่ไม่ไม่คีเทค
อ๋อ
คีเทคเอพี
อุ้ย สีเขียวมันสี่ใบแล้วเนี่ย
เออทำไมมันออก สีเขียวสีเทาสีน้ำเงิน
สี เหลือง
สีแดงครับ
สีแดง
อันนี้เอามาสองใบแล้วอะ
ใช่ SP สีแดงใบแรกมาแล้ว
เอาว่ะแม็กกี้
โอ้โหนี่ครับ สีเหลือง
เอาแบบแต่ไป
นี่ SP คลิปแรก CP ศูนย์หนึ่งนะ
คีเทค
กว่าสีแดงจะออกสักใบหนึ่ง
เออ ออกแบบปกติออกยากมากเลย
โอ้ย สีน้ำเงินครับ
เออบอร์ด
สีเหลืองผมบอกเลยแหละ เจอใบหนึ่งก็ก็ดีไม่ได้แย่ไม่ได้แย่
เออ สองใบแล้วว่าที่เราเจอ
หมายถึงผมอะ
สามใบ เอ้ยสองใบ เอ้ยสามใบเหลืออีกสองใบ
เหลือสองใบเหลือสองใบ
สีแดง
น้ำเงิน
สีแดง
น้ำเงิน
เอ้ยแล้ว
เหลืองเอสโอ้ โอ้ ตัวที่โดนแบน
อ๋อไอตัวเออ
น้ำเงิน
โอ้ยเอ้ยเอาออกแล้ว
เอ้าสีแดง
อันนี้สีเขียว
เอา
น้ำเงิน
โอ้น้ำเงินออกติดกัน
อีกแล้ว
แล้วลายถ้ามันออกแต่ลายลายวะมันเกลือขนาดลายลายออกแต่ลายลายอ่ะเอ้ยแต่ลายลายเลย
เลยสองใบ
โอ้โหเดโบลอสตัวนี้
อยากได้มัน อืม
แล้วก็สีเขียวสุดท้ายครับ
อืมไม่มาสิ
อันนี้สีเขียว สีแดง สีเขียว โอ้โหกาบิเดียใบสุดท้ายแฮะ
สีน้ำเงิน
ดูว่าผมจะได้อะไรใน
อันนี้เป็น
การ์ดนี้บ้าง
สีเทาแล้วก็เทาปกติอันนี้สายใหม่ไอ้ยของ
โอ้ย อ่าตัวลุก
สีเทาครับ
ลุกตีของ
ออฟฟิศนะ
ออฟฟิศ
สีเหลือง สีเหลืองครับ แล้วก็สีน้ำเงิน โอ้โห โคตรเศร้า
เออออเดอร์เขียว
น้ำเงิน
เทาแล้วก็เขียว แล้วก็เขียว
เขียว แล้วก็เทา
ผมไม่ออกหรอก
แล้วก็เหลือง
อืมน้องแดง ออเดอร์แดงมาครับ แล้วก็แดงรัวๆครับไม่มีอะไรสองใบนี้ก็แดง
ของผมมาไปแดง เหลือง เทา แล้วก็เขียวปกติ
เจ็บ
หยิบเลยหยิบเลย
โอเคครับ
ชึบขี้แดง
นะครับน้ำเงิน
เขียว
SP แดงที่ออกอยู่หนึ่งใบ
แดง
แดง
มา
เอ้ยผมออก SP แล้วอะ
เหลือง เฮ้ย
อันนี้อะไร อันนี้มันใช่ไหม
น้ำเงิน
นี่
เอพีทาเออเอพีเฮ้ยเอพีเหลืองไม่ออกเลย
เออทำไมตอนนี้
เหลือง
ซีซั่นนี้
เหลือง
ซีซั่นสามของของมัน
เขียว
อะ
อ่าคีเทคของสีเทา
เขียวครับเฮ้ย SP ผมออกอยู่แล้วอะ
ใส่กาไปเดียวอุ้ยอุ้ย
SP เหลืองว่ะ
อุ้ย สามใบ
มาแล้ว
มาแล้วว่าใบแรก
ไหนออเดอ
เอออ้าว
สาม
ร์
ตอนแรก SP เหลืองยังไม่ออกออกกันไหมออกเออ
ใบซองนี้เป็น ยังไม่ออกยังไม่ออก
ออเดอร์
สามใบแรกเป็นสีเทาหมดเลย ใบสุดท้ายเป็นสีน้ำเงินมาไงเนี่ย
ออเดอร์เทา
แล้วก่อนนะออกกี่ใบแล้วนะสองใบแล้วปะ
โอ้ยแดงครับแล้วก็เทา
สองใบสองใบ
โอ้ย
สองใบเหรอ
เหลืออีกสามใบครับใช่ใช่
เตอร์แม็กนี่จะไม่มีอะไรให้มันเลยเนี่ย
เออน้ำเงินแล้วก็เท่ากัน
ไปเดอร์แม็กผู้ไม่ถูกเลือก
คีเทคของสีเหลือง
สีเหลือง
ไป
ก็
สีแดง
แล้วก็
สีน้ำเงิน
สี
เหลือง
แดง เอ้ย
แล้วก็สีเทา
สีเขียวมาอีกแล้ว
โอ้โหไอ้ตัวนี้
เรียบร้อยครับ SP สี
SP
ตัว
เทา
สีเขียวอีกแล้ว
นี้จะเก่งตอนถ้า ถ้าเกียร์สี่มาโอ้ของผมเทาสองใบเลย
เฮ้ยผมเจอ SP สีเทาแล้วทุกคน
อุ้ยตัวลูกหอปิดด้วย
เฮ้ยเอาว่ะ เอาว่ะคุณสุ่มให้มึงสุ่มให้มันมันสุ่มให้มึง
เอาอะ
แต่สีแดงผมรู้สึกว่าวาเวเหลือเกิน
เออ เดี๋ยวก็มา เดี๋ยวก็
น้ำเงินคี
สีน้ำเงินนะ
น้ำเงิน
แดง
น้ำเงิน
พีเทค
เหลือง
อันนี้เทาครับเอ้ยเทาไว้พี่
อะตัวโดนแบนอะแล้วก็แดงสายยุนจิน
เทา
ปุ๊บยังไม่ทันได้เฉิดฉายเลยก็โดนแบนซะแล้ว
แล้วก็เทาครับ
จริง
อือหือแดง
แค่เทคมันเป็นอย่างนั้นก็ไปเลย น้ำเงินครับ
น้ำเงิน
เทาเขียวเอาเขียว
น้ำเงิน เหลือง แดง
น้ำเงินครับ โอ้โหน้ำเงิน เทาครับ แล้วก็เรียบร้อยครับ SP สีเหลืองครับ
เอาว่ะ มาแล้วว่ะ
โอ้มาแล้วว่าไปที่สอง
โอ้ไอตัวนี้มันตัวแดงได้
เอาแล้ว สีเหลืองนำออกสีแดงไปแล้วนะจังหวะนี้ สีแดงยังไง
โอ้เขียวสองใบ
สีเทา
ถ้ามาใบสุดท้าย
สีแดง
ขอแล้ว
สีเทา สีดอนน้ำเงิน
สีเขียว
อันนี้เราออกมากี่ใบแล้วนะห้าใบแล้ววะไม่ได้นับ
ไม่รู้เหมือนกัน ลืมแล้ว
ลืมแล้วเกิน
สีเหลืองครับ
เทา
เอ๊ะ
สีเหลืองครับ
เออกล่องสุดท้ายแล้วนี่นา
เอาไวแล้วกันนะ
แล้วก็สีเขียวโอ้โหนายมานายมาจะมาตัวเดียวจริงๆเหรอ
เพราะเขาออก หนึ่งสองสาม
มันอาจจะมาแบบพระเอก
สี่เรียงว่าเว้นะ
ว่าเวจริง
ครั้งที่แล้วก็ออกมาเดียวเลยโดดๆโอเวอร์ทิกเกอร์
คราวที่แล้วก็ออกมา over trigger ใบเดียวโดดๆเลย
มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้า สีเหลืองที่ว่าแย่ยังมีอยู่สองใบอะ
สีเงินอาจจะมาแล้ว เอ้ยสีแดงอาจจะมาแล้ว
สาธุ
สาธุ
เป็นอันนี้ส่งส์อันนี้ส่งของโยมเพื่อนพาเพื่อน
เปิดมาก็ออเดอร์น้ำเงินก่อนเลย
เขียวเลย เทาแล้วก็โอ้โหไอพีไม่ออก
สีเขียว สีแดงเอ้ย
สีเทา
SP สีเขียวอีกแล้วอะไรวะ
โอ้
สีแดงครับสีเทา
อะไรวะเนี่ยโอ้
ตัวไร
น่าเป็นลายๆมา
แล้วก็สีเขียวครับ
โอ้ไม่ ไม่ใช่ตัวเล็ก
สีเขียว
เกียร์เขียวเอสเกียร์
เขียวคุ้มสุดแหละ
เออ
เด็กนี้มันทำมาเพื่อเขียวจริง
แดง
ตั้งแต่กล่องยันซองอะ
เออเออจริงจริงจริง
ยัน ยันสุ่มอ่ะ
ยันสูง
แดง
เออว่ะ
เทา
ซองมันสีเขียวของมันก็สีนี้ด้วย
แล้วก็เหลืองครับ
น้ำเงิน
เขียว
อุ้ย SP คีน้ำเงิน
โอ้มาสองใบแล้ว
โอ้ไม่ไปอีกแล้ว
แดง เหลือง
โอ้แดง มีแดงให้ชื่นใจ
โอ้ แดงแล้วก็ไม่มาครับ
โอ้ โอ้แดงอยากได้ยินเขาว่า SP แดงไม่อยากโอ้แดงเฉยๆอะ
น้ำเงินเขียว
อาจจะมาอาจจะมาใกล้แล้วใกล้แล้วสองใบแล้วว่ะ
เหลืองสองใบแล้ว
เหลืองเหลืองเหลืองเอ้ยเหลืองไอ้เขียว
น้ำเงิน
เทาเฮ้ย
คุณมีโอกาสอีกเพียงแค่สามครั้งเท่านั้นนะครับคุณแม็ก
โอ้โหผมไม่มาบอด
เหลือง โอ้ตกใจ
ตกใจ
ตกใจนึกว่า
สองครั้ง
โอ้มันจะหนักเหมือนกันนะนะสีแดงนะ
มันจะมา
น้ำเงินหนักตั้งแต่คลิปที่แล้วยันคลิปนี้
เออ
แดง
เหลือง
แดง
ก็น้ำเงิน
เธอไม่มา
เขียว
ก็เขียว
เหลือง
โอ้โหโหหน้าเหมือนกันแต่คนละ <laughs> คนละอย่างเลย
ในเนี้ยต้องมีอยู่สามใบอะที่เราหยิบมันอะสามคนต้องมีอยู่สามใบเปิดใบสุดท้ายแล้วกัน โอ้โห ไม่บอด <laughs> ขี้ขี้เตาแล้วก็เอากับเหลืองเปิดใบสุดท้ายเลยก็ได้นะ
เหลืองครับ เทาครับ น้ำเงินครับ โอ้ SP สีเขียวครับ
โอ้โหอีกแล้วเหรอ
มาอีกแล้ว ใบที่สามแล้วนะ
ขี้เหลือง
โอ้ท้อแท้
โอ้ สีเหลือง
ท้อแท้เลย
แดงเทา
เทา
เหลืออีกสองใบเลย
เขียวเหลืออีกสองใบใช่เขียว
อืมเงินครับ แดงครับ
อ่าไม่
แดงครับ
ขยับใช่ไหมปะ
กูก็มึงอะเอ้ยเข้า
เรียบร้อยครับเหลืองครับบอกเลย
อ่า ไม่กูก็มึงละ
เออเมือ เปิดแล้วไม่เจอ
โอ
เออ้
เอ้ย
น่าสงสารเนาะ
เพื่อความศักดิ์สิทธิ์เปิดจากข้างบน
ขอแดงได้ไหมครับ
เอาเอาการ์ดลงมาก่อนเพื่อความศักดิ์สิทธิ์
เข้าไหมครับเมื่อกี้นี่แหละครับเป็นงี้แหละครับ
ความโหดร้ายของกาชาน่ะ
ใช่
ความพลังกาชา ไม่คิดว่าจะแย่ขนาดนี้
ผมก็ไม่คิดว่ามันจะหนักขนาดนี้
แย่ทิ้งชีวิตที่มีแต่ธรรมชาติ เขียวมาเต็มเลย
โอ้โหแล้วแบบ
ลุ้นกันครับ
ของเล่นทั้งนั้นเลยอะเขียว
มาลุ้นกันดีกว่า
สุดท้ายจะเป็น ผมมั่นใจว่าสีเขียว
โอ้
อุ้ยใส่ได้
โอ้
มาอีกแล้ว
ย
สีแดงปิดคลิปอีกแล้ว
โอ้โหยสุดยอดครับ เรียบร้อยจบไปแล้ว
น้ำเงิน
โอ้
เขียว เขียว โอ้โห สีแดงปิดคลิปอีกแล้ว แล้วเป็น X A
ตัวใหม่อะ
ใช่ เป็น X A Expector Expector
ก็ได้ใส่ โอเคครับก็ถือว่าสำหรับเราใครว่าเกินไม่เกินไม่รู้ผมสำหรับผมก็ถือว่า
เอ้ นะ
เกลือ
ได้อยู่ เพราะมันอย่างน้อยก็ได้คีเทคอะเออ
อย่างน้อยๆมันก็
เออ
มันก็ออกมาสองไม้นะ
อย่างน้อยก็ยังมีอ่ะแน่ๆนะที่ดีอ่ะเพราะว่าเนี่ยไอหมาสองตัวก็ได้ใส่ยาวๆโอเคครับก็
รู้สึกว่าโอเค ยินดียินดีกับหลาย
เออยังดียังดี
ๆแคนที่มีของเล่น
ยังดียังได้ ยังดีที่มีสองใบนะ
ถึงแม้เราจะไม่ได้ SP แต่ก็ โอเคมี
เอ๊ะก็นี่ไงเอพี
เออ SP ก็ดี
ได้ได้ใส่แอคเดี๋ยวนะ
ก็ดีก็ดีก็ดี ถึงแม้เราจะไม่เล่นได้เรียนสายยูจินเท่าไหร่แต่ก็ดีครับ
มันไม่ใช่สายยูจิน มันสายเนวาน่า
นี่ไงโนวาน่าแต่อันนี้น่า
นั่นนี่ไงน้อง
อ๋อ
จะยูจินมั้งขอดูหน่อย
ยูน้องยูไหม
ไม่
ใช่ครับน้องอยู่
ต้องอยู่
ใช่ น้องยูเนวาน่ามาใบหนึ่งโอเค ไม่เป็นไร
แล้วเผื่อได้จัดยูจินเล่นนะ
ใช่เพื่อน
ใส่ไปแอคใส่ใส่ติดไว้ในเด็กเนวาน่าเอาไว้ใบหนึ่งไง มีอยู่ใบเดียว
ทำทำไม
ทำเพื่ออะไรครับ
หูดับเลย โอเคครับตอนนี้ก็เดี๋ยวเราเราจะลง list deck ต่อจากนี้นะ
ใช่
แล้วค่อยแบบว่างค่อยมาลงแบบประชันหน้ากันนะแต่ละ deck ที่จัดมาใหม่โอเคครับตอนนี้ก็ขอบคุณครับผม
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ